สวัสดีค่ะทุกคนตัวหมาแล้วอุ้ยวันนี้ปากแดงแกมาอีกแล้วจ้ะ พ่อแม่ปากแดงไหม ปากแดงๆจะได้มีแรงเดินจ้ะ พบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิมเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องเลย เพราะว่ามีลูกเพิ่มก็จะต้องเพิ่มอีกพลักษรหนึ่ง คิดใหม่กันเด้อบุย วันนี้ฝนตกเด้อจ้ะโคราชเด้อจ้ะฝนตกจ้ะ ฝนกำลังตกกำลังจะหยุด วันนี้เด้อคุณแม่ท้องผูกนะจ๊ะคุณแม่ต้องกินผักผลไม้นะจ๊ะอีฉันก็เลยคิดว่าฉันจะกินน้ำพริกปลาทูกับผักลวกดีกว่า ก็เลยจะไปหาเก็บผักจ้ะ เก็บผักปลอดสารพิษทุนเด้ ซื้อผักตลาดมันมีสารพิษไม่ใช่ดอก อยากกินแบบยอดบวบยอดตำลึงอะไรอย่างงี้น่ะซึ่งตลาดไม่น่ามีขายยอดบวบก็เดี๋ยวไปเก็บอยู่ที่ทำงานคุณแฟนจ้ะ เรากำลังออกเดินทางเพื่อที่เราจะไปเก็บยอดบวบเด้อทุกคน เดี๋ยวค่อยดูที่ได้จากยอดดูมีไหมน่ะ มียอดอะไรก็จะปนปนกันไปจ้ะผัก ถ้ามีขาดเหลืออะไรเดี๋ยวก็ไปหาอยู่ตลาดเพิ่ม วันนี้เป็นคลิปนี้เป็นคลิป หาวัตถุดิบไปกินกับน้ำพริกปลาทูจ้ะวันนี้ ตั้งโจทย์ไว้แล้วว่าจะกินน้ำพริกปลาทูจะกินข้าวกับน้ำพริกแหละเพราะว่าสองสามวันมานี่ไม่กินแต่เนื้อกินแต่หมู ดิฉัน รู้สึกว่าร่างกายไม่โอเค แต่มันเป็นเรื่องปกตินะคุณแม่ที่ใครกำลังท้องอยู่มีคนมาเม่นโอ้ยพี่เขากำลังท้องอยู่เหมือนกันเลยนะ คุณแม่ท้องผูกนี่เป็นเรื่องปกติจ้ะ ถ้ารู้สึกว่าคุณแม่ท้องผูกนะจ๊ะคุณแม่ก็ไปกินผลไม้เยอะๆจ้ะแต่รู้สึกว่าเพชรจะไม่กินผลไม้เลยแต่ก็ต้องกินแล้วแหละ เพราะว่าไม่งั้นน่ะก็จะประสบปัญหาเดียวกัน ผักผลไม้ขาดไม่ได้เลยนะ ยิ่งท้องอ่อนๆโปรตีนต้องมีแคลเซียมต้องมี ต้องกินเยอะๆจ้ะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บผักกัน สามีเธอยังไม่สวัสดีครับ เอฟ ซี เลย ไปจ้ะ เข้ามาในค่ายแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ทำงานคุณแฟนกันไปหาเก็บผักจ้ะคอยดูว่าจะได้ผักอะไรเด้อ ไปไปไป โอ้ยฝนตกใครดูฝนกับไอ้ชินิดแพทเป็นคนชอบฝนน่ะเป็นอะไรวะต้องไปหาผัวอยู่ประเทศอังกฤษ มีข้างหนึ่งพี่ที่พี่เคยบอกป่านิกว่า คือเล่าให้ฟังนิดนึงฉันชอบฝนฉันชอบนั่งดูฝนนอนดูฝนอะไรอย่างเงี้ยป่านิกพูดกับแพรว่าไงมึงต้องไปหาผัวอยู่ประเทศอังกฤษเพราะว่าประเทศอังกฤษฝนตกทุกวันว่ะ <laughs> เออสงสัย แต่ว่าอันอากาศมันดีไงถ้าฝนมันตกน่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ชอบ ฝนตกก็จะไปเก็บผักถ้าฝนตกตกนี่แหละจ้ะไม่สนใจ ไปไปดีกว่าไปเก็บผักจ้ะ เออยอดมะลุมก็เอา นี่เข้ามาแล้ววันนี้ไม่มีคนอยู่นะวันเสาร์จ้ะอยู่แต่เฉพาะคนเข้าเวรแล้วฝนก็ตกเพราะว่าต้องใส่หมวก โอ้ย ทำผมมาไม่ได้เข้ากับการใส่หมวกเลยนะเนี่ยลืม
หลับไปจากหาง
นี่ วัวน้อย ไปจ้ะ เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปดู ผัก ไปจ้ะเก็บผัก โอ้โห ฝนตกเลยทุกคนฝนตกรินริน นี่สวนผัก จะไปหายอดมะรุมเอ้ยยอดมะรุมมายอดบวบ เก็บเลย
ครับซึ่ง ไปเก็บบวบเดี๋ยวเขาเก็บตำลึง
ฮะ เก็บเลยพ่อไปเก็บเก็บเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปให้
โอ้ย คุณแพรวาจะมาเก็บไหมเนี่ย
คุณแพรวาเก็บให้คุณสามีเก็บให้ดู นี่เด้อวันจันทร์เด้อให้ลูกน้องมาเก็บ เก็บมะนาวเด้อวัน เอาไปตำส้มตำนะ
ตำลึง
ตำลึง อันนี้ยอดอู้ไม่เอากันไกลมาวะ อู้พ่อ มันเหนียว กูว่าแล้วพอจะได้เมียบ้านไกลเนาะบ้านไกลเนาะ
ทำไม
แล้วมึงเด็ดยอดผักสิวัน
เออ จังหวะ
ช่างว่าด้วย ช่างว่าด้วย
กินยอดอ่อนๆนะ
เออเก็บให้ โอ้โหเขาเปียกเลยนี่วัน อันนี้สตอเด้อนี่
ว้า
สตอ
สตอบ้า
สตอเถียง
ใครใครจะมากินสตอ
ก็มันเป็นต้นสตอ
หางนกยูงไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
อืม
เถียงก็ได้แล้ว
ใครจะมากินสตอแถวนี้
เอาเผื่อมีคนปลูกไง
ไม่มีหรอกมันขึ้นเองตามเม็ด
เก็บเก็บเก็บ
มีลูกคนไหม
มีลูกอ่อนๆลวกมานะหากันเดี๋ยวเราหาลูกมันก่อน มันพังลงแล้วสพังลงแล้ว บ่มีดอกลูกมันนะ ฉันก็เปียกแล้วนี่คุณ แต่มันมีมดแดงด้วยนะ นู่นมันขึ้นต้นไม้ไปแล้ว <laughs> เด็ดโคนมันละเอาจริงๆ เขาบอกว่าเขาให้ดูตอนเด็ดยอดผัก ว่าถ้าเด็ดยาวๆแสดงว่าจะได้ผัวบ้านไกล เธอเด็ดแบบ เนี่ยสั้นๆเนี่ยแสดงดันเลยเธอถึงได้เมียบ้านใกล้
ขึ้นแค่นี้
นั่นเดี๋ยวยอดหนึ่งคุณ เออ สั่นจะดุด <laughs>
พอยัง
เธอเขาเห็นตรงนี้มันยอดอวบๆอยู่เด้ ฮะ อู้ตัดหญ้าแบบหลอกลวงอีหลีวะ ตรงนี้ก็บตัด ฮะ อุ้ย สีปากดิฉันวันนี้เป็นสองสีนะจ๊ะ เป็นรองพื้นด้วย แม็กซ์สีแดง แล้วก็ อะไรนะ ทับด้วยยิบแซงสีชมพูอ่อนจ้ะก็ได้ออกมาเป็นสีนี้
ผู้ชายอาบน้ำ
ว้ายดูหน่อย <laughs> ชอบจังเลยอ่ะพ่อนี่พวกพลทหารเหรอ
ใช่ แมน
มันจะใกล้
เพิ่งอาบน้ำมาด้วย
ไปหุ่นไหม
โดน
บืดนะนะ
โดนซ่อมไว้ไม่ใช่
พ่อจะพาแม่ไปไหนเนี่ย หารักหน่อไม้พี่มาเหรอ
ลงไป
เขาไม่มีคนอยู่นี่เรามาได้
แปลงเกษตร
เธอจะพาเขาไปเก็บผักอะไรนะเมื่อกี้ที่เธอพูด
มารุมมีไว้ยอดเหรอ
ผักบุ้งในน้ำนี่ผักกระเฉดนี่หว่าอยู่ในน้ำ
เออ
โอ้ไม่ได้มีปัญญาเอาเลย เอาจึงได้ หน่อไม้มีบ่
หน่อไม้ไม่น่ามีนั่นไง
เออไม่เอาเลยเด้อเอาไปเทียบไปเทียบกูหักเลยเขาไม่มีคนเห็นหรอก
จะไปทำไม
เอาไปต้มจิ้มนะจ๊ะ
เหรอ
มีมีดแบงหลังรถ
มีเมีย
ไม่มีกูหักเลยแล้ว กูหักไม่ได้วะ เพราะ หักไม่ได้
มันลุมอยู่ไหนวะ อ๋อนี่
นี่ไงตายแล้วมาลุม หน่อหน่อไม้
เขาตัดมันลุมทิ้ง
นี่ไงอีกต้นหนึ่ง
ตัดทิ้ง
เออ
ตัดทิ้ง
คือเขาตัดทิ้งวะ
อะไรยังเยอะ
ในเนี้ยเหรอ โอ้ อันนี้เป็นแปลงเกษตรของ สองพันสามเหรอ หรือเป็นแค่ของร้อยสองอุ้ย ล่าสุด นี่ นี่หนูนึงนี่ แต่ไอ้นี่เลยแต่ห่อหมกเลย
ของเขาของเขาแต่ไปนั่นดีกว่า
ของใคร
เขาเฝ้าอยู่
เหรอ
<laughs> เออ
ในนี้เนี่ยมีปลาไหลเนี่ย
ไม่รู้
มีปลาไหล
มีปลาทุกอย่างเลย
ฮะ
มีปลาทุกอย่าง
ไหน มีคน เออว่ะ คือได้ล่ะอุ้ยนกอะไรนู่นน่ะ อันนี้นกเขาเลี้ยงเหรอพ่อใช่ไหม
วะ นกกระเรียง
แล้วอะไรอยู่ตรงกลางนกพิราบอ่ะ
โอ้โหเป็นเลี้ยงนี่ก่อน
หืม อันนี้เขามีหน้าที่เฝ้าสระนี้เหรอ
ฮะ
เขามีหน้าที่เฝ้าเหรอ เนี่ยหน่อไม้กำลังขึ้นเต็มเลย โอ้ขี้วัวแล้วมีวัวเลี้ยงเลยเดี๋ยวนี้ นี่หน่อไม้กำลังขึ้นนี่
วันแม่ขึ้นแล้วมั้ง สาธิตุก
เออ
เราไม่ได้ยอดผักนะครับเพราะตัดทิ้งไปแล้ว
ไอ้มะรุมเขาตัดทิ้งหมดแล้วเราไม่ได้กินดอกวันนี้ บอน อันนี้บอน บออนอบอน สามีที่ฉัน ก็อดค่ะ
ดอกแครก็ไม่มี
ชะอมที่ไหน ไหน
นั่นเด็ก
มีไหมน่ะ
ตรงท่อนแคบเลย
เก็บได้ไหมน่ะ เดี๋ยวกูต้องส่งเมสเสจบอกพี่ม้าไว้ว่า
เล็งไว้บ่
<laughs> หน่อไม้กำลังขึ้นเด้อวะกูจะบอก
ตอนนี้ก็เพิ่งปลูกแล้วลอกก่อน
หน่อไม้กำลังขึ้น ก็ไหมโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยว่ะ ไปพอกันฉันก็จะมาหาลักผักทหารวันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมาเก็บผักชะอมเก็บมะนาวก่อน โอ้มะนาวนี่เดี๋ยวเชื่อนี่ เก็บเก็บไปไว้ เก็บไปเลยเก็บไปไว้ใส่ส้มตำวันจันทร์เนี่ยวัน
เออทีนี้ก็เก็บของให้
ว่าเขาเห็นต้นนั้นเดี๋ยวเขาจะไปเอาต้นนั้นดีกว่า เฮ้อดูมะนาว มะนาวทหารปลูกแล้วเนี่ยนะทุกคน ดกมากบอกเลย ทหารพันธุ์ดี ตามโครงการเขาน่ะ เก็บจ้ะ แก่แล้วเด้อ เธอเขาไม่มีที่ใส่อ่ะ มะนาวจ้ะ
เดินไปข้างหน้ามัน หาไปทางนู้นเหรอ
หาอะไรอ่ะ ขอน้องสิ เดี๋ยว หูย ยังเยอะ จะถ่ายนี่ ขอขอถุงน้องเขาก่อน ไหนเนาะคน ไม่มี คนหายไปแล้วอ่ะ ไม่เจอใครเลย เดี๋ยวบอกคนชายมาเก็บยอดบวบตรงนี้แล้วอ่ะ ทุกคนเราก็กลับมาอุ่นอัวกับป่ามะนาวเหมือนเดิมมะนาวดูกดูกทุกคนภาษาอ่อนมะนาว มะนาวทหารปลูกไว้น่ะ โอ้ลูกเลย มีแค่ลูกใหญ่ๆก็จะเก็บได้ประมาณ ไม่มีถุงจ้าล่าสุดเอาเสื่อห่อเอาเด้อ ให้เลือกเอาแต่ลูกนิ่มๆเนาะ ไม่ใช่ ลูกใหญ่ๆที่มันแบบนิ่มๆมันจะมีน้ำจ้ะ หนึ่ง สู้สู้
ขาไม่มียอดนะ
ฮะ
ถ้าอมไม่มียอดครับ
มะนาวมันยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่เลย ห้องเลือกเอา
บางลูกใช่ไหม
อืม ลูกมันใหญ่จริงอยู่แต่ว่ามัน ยังไม่แก่มันก็ไม่มีน้ำด้วย พอแล้ว เสร็จแล้วแหละทุกคนได้ยอดตำลึงได้ยอดบวบ เดี๋ยวแม่จะไปหาอีกอยู่จ้ะแล้วอันไหนที่อยากกินแล้วมันไม่มีก็จะไปซื้อเอาแต่ว่าคลิปมันได้ยาวเดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปกินว่าเพราะว่าได้ผักอะไรเด้งเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนทุกคน ตามล่าผักในค่ายในกองพัน ทหารสื่อสาร ไปจ้ะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ